อันนี้เพราะอานิสงส์การปฏิบัติธรรมนั้นมากยิ่งเหลือเกินนี่คือเป็นโอกาสที่ดี เพราะบางทีเนี่ยในช่วงเวลา เปิดภาคเรียนเนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้เรียนหนังสือเต็มที่แต่เวลาปิดภาคเรียนแล้วเนี่ย นักเรียนบางคน อาจจะไป เล่นเกมบ้างอาจจะไปใช้เวลาว่าง
ครับ
อย่างอื่นบ้างแต่นับเป็นโอกาสที่ดีที่ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นก็คือว่าเขาอุตส่าห์เสียสละเวลาอันมีค่าของเขา
ครับ อืม
มาศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนหรือมาศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์
ครับ
นับเป็นโอกาสที่ดียิ่งเจริญพร
ครับก็ท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอย่างหนึ่งที่นอกจากเรามาร่วมกัน สร้างศาสนาทายาทก็ถือว่าเราเป็นเป็นญาติทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ถือว่าเป็นกระบวนการอีกอย่างหนึ่งที่เราจะช่วยกัน ทำหน้าที่ของการเป็นพุทธบริษัทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ฝากพระพุทธศาสนาเอาไว้แล้วก็น้องๆเยาวชนของเราเนี่ยนะครับในช่วง ในช่วงปิดภาคเทอมเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญของชีวิตเหมือนกันของการใช้เวลา เนี่ยเพราะบางคนอาจจะไม่รู้สิ่งสำคัญก็คือปัจจุบันนี้มีในโลกของการสื่อสารที่เข้ามามีส่วนตามที่พระอาจารย์ได้บอกนั่นก็คือพวก ไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือว่าเกมตามตู้เกมต่างๆอันนี้ก็ถือว่าทำให้เนี่ยสามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งของการที่ว่าเป็นผลประโยชน์ในระบบของธุรกิจแต่ที่นี้เนี่ยมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการแล้วก็เป็นการร่วมส่งเสริมทนุบำรุงพระพุทธศาสนาส่วนกิจกรรมต่างๆที่พระอาจารย์พาทำนะครับถ้าเราศึกษาอย่างละเอียดนะครับเราจะรู้ว่ามีตารางกำหนดระยะเวลาในวันนี้นะครับรายการสามร้อยหกสิบห้าวันค้นคนพบธรรมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพระธรรมวิทยากรจากสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับคือพระครูปลัดวิทูลฐานเมธีซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับวัดจันนอกนะครับวัดจันนอกพระรามสามซอยสิบสองนะครับท่านผู้ชมส่วนโครงการนะครับก็ติดต่อไปกับท่านได้ตามที่ท่านได้แนะนำท่านผู้ชมไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านพระครูปลัดวิทูลฐานเมธีนะครับกับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
เจริญพรท่านอาจารย์ชัยวัฒน์
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงนะครับที่ผ่านมานั้นนะครับถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญของชีวิตเราอย่างยิ่งนะครับวันนี้นะครับรายการสามร้อยหกสิบห้าวันค้นคนพบธรรมนะครับเดี๋ยวเราพบกันอาทิตย์หน้ามีเรื่องราวดีๆจะนำเสนอนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโชคดีครับ
ฉันมีความสุข
ขอเชิญสถาบันการศึกษาหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมโครงการนำธรรมสู่สังคม
ในใจฉัน ในใจฉัน
โดยสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อความมั่นคงแห่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ฉัน มีความสุขเล็กๆในใจฉัน
ติดต่อได้ที่ห้อง สี่หนึ่งห้า อาคารสังคิกะเสนาถ วัดศรีสุดาราม แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ โทรสาร ศูนย์สอง แปดแปดสอง สี่แปดหนึ่งแปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดัมมะแฮปปี้เนส ดอท คอม อีเมล สามหกห้า อันเดอร์สกอร์ ดี เอช เอ็น แอท ฮอตเมล ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช
การรักซึ่งกันและกันเป็นกฎที่อยู่เหนือกฎและไม่มีการกดขี่ข่มเหงกัน
รายการ สามร้อยหกสิบห้า วัน ค้นคนพบธรรม มุ่งมั่นสร้างสรรค์สังคมให้ดีงาม ติดตามชมได้ทุกวันอังคาร เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยสำนักงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เพียงครั้งเดียวที่หวังในชีวิต ขอตั้งจิตสืบสานพระศาสนา ลูกขอบวชตามรอยพระสัมมา
มีคำถามที่ถามตัวเองอยู่เสมอว่า
เทิดคุณค่าพุทธศาสตร์ปราชญ์บดินทร์
ทำไมเราต้องมาบวช ซึ่งคำถามนี้สามเณรสามารถหาคำตอบได้ เมื่อได้มาบวชสามเณรมีแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต
โดยเฉพาะการเรียนพระบาลี ซึ่งเป็นสิ่งที่จะได้รักษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้
สามเณรมั่นใจว่าสามเณรเป็นผู้ได้โอกาส และตัดสินใจถูกต้องที่ได้บวชเรียนบาลี รักษาแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา
ขอเชิญเยาวชนชายอายุ เจ็ดถึงสิบแปด ปี ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ช่วงปิดเรียนภาคฤดูร้อน ตอบแทนบุญคุณบิดามารดา โดยร่วมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา ระหว่างวันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึงวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่และเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมเป็นเนื้อนาบุญกับฝ่ายฝึกอบรม ค่ายใต้ร่มพุทธธรรม ติดต่อได้ที่ สำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ห้อง สี่หนึ่งห้า อาคาร สังมิกเสนา ชั้นหนึ่ง วัดศรีสุดาราม แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์แปดสี่ ห้าห้าหก ศูนย์เจ็ดหนึ่งสามโทรสาร ศูนย์สอง แปดแปดสอง สี่แปดหนึ่งแปด
เราคือความหวังของโลกใบนี้